ดวงคนราศีกันในปีพุทธศักราช 2568 ตามการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์มีผลกระทบดังนี้ ดาวพุธ ดาวประจำตัวราศีกัน 23 มกราคม 15 กุมภาพันธ์ เรือนปุตตะช่วงนี้ชาวกันอาจมีพลังสร้างสรรค์มากขึ้นมีความคิดริเริ่มใหม่ๆเกี่ยวกับงานอดิเรกหรือโครงการส่วนตัวอาจเกี่ยวข้องกับบุตรหลานหรือมีเรื่องน่ายินดีเข้ามา 2 มีนาคม 9 มีนาคม เรือนปัตตนิการสื่อสารและการติดต่อกับคู่ครองหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญอาจมีการพูดคุยตกลงเรื่องสำคัญหรือมีการร่วมมือกันในด้านต่างๆ 10 มีนาคม 28 มีนาคม เรือนปัตตนิอาจเกิดความไม่เข้าใจความล่าช้าในการสื่อสารกับคู่ครองหุ้นส่วนควรระมัดระวังความขัดแย้งและทบทวนข้อตกลงต่างๆ 29 มีนาคม 4 เมษายน เรือนมรณะเป็นช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุและการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดอาจต้องจัดการกับเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน 30 เมษายน 5 มิถุนายน เรือนสุภะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานการศึกษาหรือโครงการต่างๆ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ 27 มิถุนายน 5 กรกฎาคม เรือนกรรมความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมีโอกาสแสดงความสามารถและสร้างผลงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือความท้าทายใหม่ๆในหน้าที่การงาน 6 กรกฎาคม 25 กรกฎาคม เรือนกรรมะอาจเกิดความล่าช้าความสับสนในเรื่องงานควรทบทวนแผนงานระมัดระวังการตัดสินใจและการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน 26 กรกฎาคม 1 สิงหาคม เรือนลาภะเป็นช่วงที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีมีโชคลาภหรือได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากคนรอบข้าง 16 สิงหาคม 11 กันยายน เรือนวินาศเป็นช่วงที่ควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นการถูกใส่ร้ายหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจต้องเผชิญกับความเครียด 22 ตุลาคม 28 ตุลาคม เรือนกระดุมพระโฟกัสเรื่องการเงินทรัพย์สินรายได้มีโอกาสในการจัดการเรื่องการเงินให้เข้าที่เข้าทาง 29 ตุลาคม 17 พฤศจิกายน เรือนกระดุมพระอาจเกิดความล่าช้าความสับสนในเรื่องการเงินควรทบทวนการใช้จ่ายระมัดระวังการลงทุนและการตัดสินใจทางการเงิน 18 พฤศจิกายน 25 พฤศจิกายน เรือนสหัสการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงพี่น้องหรือคนใกล้ชิดมีความสำคัญอาจมีการทำกิจกรรมร่วมกันหรือได้รับข่าวสารที่สำคัญ ดาวศุกร์ 20 กุมภาพันธ์ 10 มีนาคม เรือนปุตตะความรักความสุขความบันเทิงเข้ามาในชีวิตอาจมีเรื่องเกี่ยวกับบุตรหลานหรือความคิดสร้างสรรค์ 11 มีนาคม 23 เมษายน เรือนอริความสัมพันธ์อาจมีอุปสรรคความขัดแย้งหรือปัญหาเข้ามาควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการจัดการกับศัตรูหรือคู่แข่ง 24 เมษายน 14 พฤษภาคม เรือนสหัสการติดต่อสังคมการพบปะเพื่อนฝูงมีความสำคัญอาจมีข่าวดีหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้น 12 พฤศจิกายน 68 ถึง 2 มีนาคม 69 เรือนสหัชเป็นช่วงยาวนานที่เน้นความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงพี่น้องการเดินทางใกล้ๆหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ดาวอังคาร 29 พฤศจิกายน 67 ถึง 13 มีนาคม 68 เรือนสหัชชะอาจเกิดความขัดแย้งความไม่ลงรอยกับคนใกล้ชิดการเดินทางอาจมีอุปสรรคควรระมัดระวังอุบัติเหตุ 14 มีนาคม 9 เมษายน เรือนพันธุโฟกัสเรื่องครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยอาจมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ดาวพฤหัสบดี 3 ตุลาคม 67 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 68 เรือนสุภะอาจเกิดความล่าช้าในการก้าวหน้าควรทบทวนเป้าหมายและแผนงาน 14 กุมภาพันธ์ 1 มีนาคม เรือนสุภะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสก้าวหน้าและได้รับการสนับสนุน 6 พฤษภาคม 21 สิงหาคม เรือนกรรมโฟกัสเรื่องการงานมีโอกาสแสดงความสามารถและสร้างผลงาน 24 ตุลาคม 7 พฤศจิกายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องความลับปัญหาที่ซ่อนเร้นและการถูกใส่ร้าย 8 พฤศจิกายน 68 ถึง 19 มีนาคม 69 เรือนตนเองเป็นช่วงที่ควรทบทวนตัวเองการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตอาจเกิดความไม่มั่นใจหรือความล่าช้าในบางเรื่อง ดาวเสาร์ 18 มกราคม 27 เมษายน เรือนปุตตะมีความรับผิดชอบมากขึ้นในเรื่องบุตรหลานหรือโครงการส่วนตัวอาจต้องใช้ความอดทนและความพยายาม 28 มิถุนายน 12 กรกฎาคม เรือนกรรมภาระหน้าที่การงานหนักขึ้นต้องใช้ความอดทนและความรับผิดชอบ 13 กรกฎาคม 15 พฤศจิกายน เรือนลาภะอาจเกิดความล่าช้าในการได้รับผลตอบแทนหรือมีอุปสรรคในการแสวงหาโชคลาภ 16 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน เรือนวินาศควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพเรื้อรังปัญหาที่ซ่อนเร้นและความเครียด ดาวมฤตยู 26 กันยายน 67 ถึง 29 มกราคม 68 เรือนสุภะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความก้าวหน้าเป้าหมายในชีวิตหรือมุมมองต่อสังคมอาจมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว 29 กันยายน 68 ถึง 29 มกราคม 69 เรือนสุภะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความก้าวหน้าเป้าหมายในชีวิตหรือมุมมองต่อสังคมอาจมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัวต่อเนื่อง สรุปภาพรวมสำหรับคนราศีกันในปีพุทธศักราช 2568 ปีนี้จะเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีหลายเรื่องให้ชาวราศีกันต้องจัดการการเคลื่อนที่ของดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวจะส่งผลโดยตรงต่อความคิดการสื่อสารและการตัดสินใจในแต่ละช่วงเวลาควรใช้ความรอบคอบในการติดต่อสื่อสารและวางแผนต่างๆ การงานมีทั้งโอกาสก้าวหน้าและความท้าทายควรใช้ความสามารถอย่างเต็มที่และพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง การเงินมีโอกาสในการสร้างรายได้แต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายและการลงทุนในช่วงที่ดาวการเงินไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ทั้งความรักและมิตรภาพอาจมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและช่วงที่ต้องประคับประคองควรเปิดใจและสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา สุขภาพควรดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอและระมัดระวังอุบัติเหตุในช่วงที่ดาวไม่เอื้ออำนวย คำแนะนำ ติดตามการเคลื่อนที่ของดาวพุธอย่างใกล้ชิดเพื่อวางแผนการดำเนินชีวิตและการตัดสินใจ ใช้ความรอบคอบและมีสติในการจัดการกับทุกสถานการณ์ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและพร้อมที่จะปรับตัว ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ หมายเหตุการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงแนวโน้มโดยรวมควรอ้างอิงจากพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลและปัจจัยอื่นๆประกอบกัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ